มายังมายังกูมาแล้ว โอ้ยคนเล่นกันเยอะแยะเลยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหแต่ โอ้โหเชี่ยมันนึ่งๆกันด้วยวิวโอ้โหไม่ได้แล้ว ต้องมานึ่งๆกับกูแล้วมึงอะ
Roblox
เข้าไปยัง
Roblox
ฮะ
กำลังเข้า
อ๋อนี่มึงยังไม่ได้เข้า Roblox เลยเหรอ แต่ปุ่มแม่งบังคับยากว่ะ นี่คืออะไรวะเนี่ย อะไรเฮียแล้วกูจะเล่นไงวะเนี่ย What the hell ทำไมกูได้เงินด้วยวะ มึงยังเออนี่ไงกูรอคิวได้นี่ไงไอวิวแล้วมึงอันนี้วะเนี่ย
มาแล้วเนี่ย
มาดิวิวมารอคิวกับกูมาอีกฟังมา กูเล่นไม่เป็นนะ ครั้งแรกเลย ครั้งแรกของผมเลยเนี่ย เชี่ยเชี่ยโอ้โหมึงดูดิมึงดูมึงดูเฮ้ยมึงดูมันเล่นห้ามึงดูมันเล่นห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี
ทำไมกูก่ดเข้าไปใน
ย เดี๋ยวมึงเจอกูได้เขาห่วงมึงโดนแน่ฮะ เย็ดเย็ดโอ้วิ่งไปเก็บบอลวิ่งไปเก็บบอลโอ้ยบอลออกแล้วโอ้จบแล้ว เชี่ยเชี่ยเชี่ยมึงดูดิมึงดูดิเชี่ยมึงดูดิมึงดูดิ ดูมันเลี้ยงหลอกดิเฮ้ยมึงดูดิ
เฮีย
โคตรเจ๋
ทำไมกูกดเข้า
ง ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่เข้ากระจอกอ่ะ
บิงกูโดนแบนอยู่ดิเนี่ย
ฮะ ทำไมวะ
กูโดนแบนอยู่
ทำไมวะ
ไม่รู้อะสงสัยกูเคยทำอะไรไว้ไม่รู้
เกมนี้มึงเคยเล่นมาเนี่ย
เคยมาเล่นเรื่องครั้งหนึ่งน่าจะกดออกเพราะไม่ขาด
เชี่ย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 บอลอ้อยแกโอ้มึงไม่วิ่งมาเก็บกันวะ เบรอเฮียมึงยังมีเวลาพิมพ์อีกนะโอ้ยโคตรชอบเลย สามแต้มสามแต้ม มีเพลงด้วยเหรอวะโอ้ เล่นกันกี่คะแนนเนี่ยไอ้ พวกนี้นี่
ไม่ดิ รู้สึกว่ามันเดนนี่วะ จริงลองออกมาก่อนดิมันจะต่ออะถ้าสมมติใครชนะมึงก็จะไปสู้กับมันออกมาดิ
อ่ะ
จริงด้วยไอ้เหี้ยต้องไปหาที่มันว่างๆสอง
ได้เลยได้เลยได้เลยเนี่ยวิวเนี่ยอ๋อไม่ได้นี่หว่ามันก็ไม่ว่าง
กูมันต้องมีสนามตรงนู้นแน่เลย
แล้วมึงอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคโอเคกูกำลังเดินตามมึงอยู่ Baby base จริง
รู้ว่ามันเป็นเกมอื่น
go over ฮะอะไรนะ พื้นที่ฝึกซ้อมวิวมันคือพื้นที่ฝึกซ้อมเว้ย
เว้ย15 Robux
โอ้โหเฮีย
แหม อีกฝั่งหนึ่งอะ
ทุกบาททุกสตางค์
ว่ากูเห็นมีสองฝั่ง
เอ้ยสนามมีจำกัดก็อย่างเงี้ยแหละเอ้ยแล้วทำไมไม่เล่นทีมกันวะ
เฮ้ยนี่ไง
ไหนวิวไหนวิว
ข้างหน้าเป็น ชาวอะเมือง
เมืองเหรอไหนวะเท้า
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเต็มสนาม
โอ้โห
เล่น
โคตรเจ๋งมาแล้วกูพอ
อุ้ยเฮ้ย เข้าไปได้เลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปด้วยดิ
ไม่ได้เอาอ๋อมัน เสียต้องรออีกไอ้เหี้ยแม่งส่องกัน
เฮ้ยเดี๋ยววิวทำไมมันแค่ไอ้ฝั่งนึงมันสู้แต้มวะ
เออนั่นดิ เกมแม่งพื้นที่คนทำไมคนแม่งเยอะจังวะ
จริง
แม่เติมคนน้อยๆไหม
มีด้วยทำได้ด้วยเหรอ
มีดิ
อ่ะลองดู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 
อยากนึ่งหนึ่งกับมึงมานานละ
ก็มาดิสัส
เหี้ย กู
แล้วกูต้องหาไงวะวิวนี่มาดิ
กูให้เอง
โอเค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  Xbox and Controller Support here ก็คือเราสามารถใช้ Controller Xbox ได้นะครับ ว้าว เชี่ยกูว่ามันต้องเล่นยากมากแน่ๆเลย
มา
มีกี่คนวะ
สาม
<laughs> เออต้องงี้ดิวะ สามคน ไอ้ห่า แค่นี้สนามก็เป็นของเราเลยเว้ยวิว
มา
แค่นี้สนาม
ที่เหลือเยอะ
แค่นี้สนามก็เป็นของเราแล้ว
มาเลยตรงนี้
เดี๋ยวเพิ่งกูกำลังเข้าไอ้ห่านี่ ไหน กูเห็นละ
ดูให้ดูตัวดูดูดู นี่
เฮ้ยทำไมแต้มมันยังรันค้างไว้วะ
ไม่รู้ดิปล่อยไปเลย
มาแล้ว Yeah
เฮ้ย
go listen understanding morning PG point guard point guard ไอ้ที่วิวเป็นไรวะ
เฮ้ย มี เป็นพอย มี point guard
ไอ้วิว
ไอ้เหี้ยกู point guard เหมือนกัน
น่าจะเป็นตำ
ว่ามีแต่ point guard
เออกูว่าน่าจะเป็นตำแหน่งพื้นฐานโอเคมึงน่าจะได้เปิดก่อนสินะ มาเลย
เออ ลองก่อนดิ กด C คืออะไร
เอาแล้วทำไมห้องกูไม่มีตัวอื่นขึ้นเลยตัวอักษรคืออื่นขึ้นเลย
โอ้ย
เฮ้ยกูไม่มีตัวอักษรอื่นขึ้นเลยวิว
กูดังอ่ะ กูดังอ่ะ
วิวทำไงวะกูไม่มีตัวอักษรอื่นขึ้นเลยอะอย่าพึ่ง
จะกูเลี้ยงหลบปุ๊บ ปุ๊บเอ้า
โอเคกูมีละ โอเค G คืออะไรวะ ไอวิวอย่าพึ่ง
นี่ไง อ๋อโอเคงั้นเรียนรู้กันแล้วกันเดี๋ยว ดังดิมึงลองไปดังดิ
โอ้ยจำเฮีย
ไอ้เหี้ยเลย
โอเคโอเคกูเริ่มเข้าใจแล้วมากูพร้อมแล้ว
ไปลองปุ่มอื่นดิกูอยากชูดว่ามันต้องมีวิธีชูดดิ
Steal ปุ๊บ
ดิวเหี้ยอะไรกู
มาดิมาดิเฮ้ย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 
เหี้ยนี่ทำออก เฮ้ยหลบซ้ายเฮ้ยหมุนหมุน
แล้วปุ่ม ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ตี
มานะ เฉ
กูไม่ถึง
ย
กูกระโดดไม่ถึง
ไอ้ชิ้นจะพึ่งอย่าพึ่งปุ่มมันเล็ก
เวลา
ปุ่มมันเล็ก
แป๊บนึง เฮ้ยมึงไม่ลองปุ่มชูดก่อนไว้ไอ้เหี้ย
กูงงไอ้เหี้ยกูงงเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเดี๋ยว กูสามารถเปลี่ยน controller ได้ป่าวะ ฮาวิวให้มันแบบว่าอยู่สูงขึ้นอะ
ฮะ ยังไงวะ กูไม่รู้อ่ะ มึงลองดูเมนูดิ
อะไรวะกูงงว่ะ เดี๋ยวกูอาจจะโง่เองก็ได้เดี๋ยวกูลอง ปรับให้มันดูดีกว่านี้หน่อย ปุ่มมันเตี้ยไปหน่อยอะกูว่า
ดูดูดู ดูดูกูคอร์เวอร์มึงดู
มึงคอสอะไรตรงนั้นล่ะ
ดูดูดูพอเรียบร้อยด้วยดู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 นี่นี่ นี่นี่
อัดคลิปอยู่เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ววิว ชีนี่ดังด้วย
ดังอ่ะ
เชื่อมึงเข้าใจได้ไงวะเนี่ย
แต่ทำไม คนอื่นมันชูดได้วะ
กูต้องเข้าใจ R คืออะไรวะ
ไม่รู้ อ๋อ crossover
ฮะ
ไม่ดิมันถือเหี้ยแหละ จะวิ่งไปดัน ไอ้เหี้ย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอ้า
แต่กูเกลียดวิธี มึงกดแหละ
เน็ตกูไม่ดีด้วยหรอมั้งเนี่ย
อ๋อ อย่า
ไม่ดังไงวิวเข้าใจแล้วมาถึงเวลาของพวกเราแล้วมา ศึกตัดสิ้นไปเลยมา เฮ้ยกูโดน steal อะ
กู ไปอะไร
เน็ตกูไม่ดีเน็ตกูไม่ดีใครใช้เน็ตกูเนี่ยเก็บบอลเก็บบอล
อ๋อโคตรธรรมดาแม่งคือชูด
โอเคเลยจำ
เจกู เจกู
อย่าวางเลยนี่ไงเรียบร้อย steal ได้ มา
แม่งแค่นิดเดียวเอง
ข้อลองเลี้ยงลองหน่อยดิเอ้ยเน็ตกูไม่ดีเลยเน็ตกูไม่ดีเลยเฮ้ย เดี๋ยวกูออกก่อน
เลี้ยงไม่รู้เลี้ยงเราอะไรแค่มึงเดินชนมึงก็ได้แหละ
จริงไง อะไรวะ ระบบการเล่นเกมนี้มันอะไรเนี่ย
นี่มันต้องเล็งประมาณนี้ว่าได้
<laughs> ได้จำ
ได้ อืม
ไอ้เน็ตกูไม่ดีเฮ้ยใครใช้เน็ตกูเนี่ยต้องเช็คหน่อยละ
อืม
อะไรก็โดนจำนี่
เออดีเฮียมาถึง
เอ้ยปุ่มเดินมันไม่ดีอ่ะเดี๋ยวต้องเข้าไปเช็ค
เน็ตเฮียกูอะ
controller หน่อยละ
อืม
<laughs> อะไรก็มึงเนี่ย
ทำไมมันไม่ลงเลยวะ เอาอีกลูก
เอ้า
เอ้า
เดี๋
มึงกดอะไร
ยวขอเช็ค controller แป๊บนึง เราสามารถหยุดเกมก่อนได้ป่าวะ
ไม่ได้เกมยังเดินอยู่มันก็หยุดนิ่งๆไว้
อะไรใครอยู่นิ่งๆใครอยู่นิ่งๆขอโทษนะครับ
มึงดังก็ได้หรอกไอ้เหี้ย เว้ง
มึงยังไม่ได้ออกไอ้ได้ด้วยเหรอวะ
สตรีท
แย่งไงแย่งไง
เออ
โอ้ทั้งแรกทั้งเน็ต
เฮ้ยทั้
โอ้โหทั้งแรกทั้งเน็ต
งเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยรู้แล้ว
อะไรวะ
กูรู้วิธีชูดแล้ว
ทำไงวะ
อ่ะมึงเข้าไปดังเลย อ่ะ
เอ้า อะไรวะ เดี๋ยวเน็ต
นี่มึงเห็นข้าง
กูว่าเน็ตกูไม่ดีกูว่าเน็ตกูไม่ดี
ๆนี่ข้างๆที่มันมีปรับปะปรับ
อ๋อ ปรับความแรงอะเนี่ย
ปรับสูงๆไว้ชูดไก่
มันคือไว้ปรับความแรงใช่ไหม
เออ ปรับสูงๆไว้ชูดไก่
ปรับส่วนสูง
เออกูปรับประมาณ80 90ไว้ชูดสับเลยอะ มันปรับได้แค่85นี่หว่า ไอ้เหี้ยนี่วิ่งไปดัง
เฉย
แต่ กันแย่งบอลของมันมาเดียวเอง
เอ้ยมันเดินไม่ได้เนี่ยปุ่มเดินแม่งยังเล็กเลย
อืม
ปุ่มเดินแม่งเล็กเกิน
กูเอาต่อเอา เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอ้ยปุ่มเดินปุ่มเดินปุ่มเดิน
เดินไม่ได้เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย
<laughs> ทำเต็มง่ายดีนี่ <laughs> ทำเต็มง่ายดีนี่
แล้วทำไมกูแย่งไม่ได้วะ กู
<laughs>
เอ้า
อย่าเพิ่งกูกำลังอันนี้อยู่การควบคุม
เจ๊กูชูดเล่นแล้วกัน
เออชุดเล่นไปชุดเล่นไปความไวเปลี่ยนความไวเปลี่ยน ล็อกแบบศูนย์กลาง cursor เมาส์กาแล็กซี่คืออะไรวะเนี่ย มันมีวิเคราะห์ อย่างอื่นด้วยนะเนี่ย มันถ้าสมมติเราจะตั้งอันเนี้ยวิวไอตัวปุ่มอะเราต้องไปตั้งที่ไหนวะ
ไม่รู้ ตั้งค่าไม่มีอะ control อะ
หมายถึงว่าตั้งค่าของอะไรของ Roblox หรือว่าของอันนี้วะ
ของเกมดิ
ห้องเกมอะ full screen graphic mode ชิ้นนี้แม่งก็แย่งกูจังเลยเฮ้ย อะไรตั้งนานแล้วมึงเพิ่งทำได้แค่นี้ยิง
กูกำลังหาจุดชูดสองแบบอยู่
แป๊บนึงวิวใจเย็นดิเฮ้ย
เครียดไปดัง เกียครับแป้นเลย อืม ไม่ไหวแล้ว
config
กูดังเอาเกียร์ดังไม่ถึงอีก
ไอ้ห่าเอ้ยทำไมมันถึงได้ยากเย็นอย่างเงี้ยวะเนี่ยระบบ
ไหว อืมจะกู
ปุ่มมันอยู่ต่ำไป มา
นี่แน่ คอนเวอร์ ชูด
เข้าไม่เข้าเจอกูละ วิ่งทันปะวะทันปะวะทัน
มันยังไม่ออกเหรอ เอ้ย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 
นี่ไงวิวสี่มือมันต่างกัน
ตึงตึงตึง
เอ้ยปุ่มเดินอีกแล้วโอ้ยปุ่มเดิน ทำไมมึงไม่ทำปุ่มเดินให้มันดีๆมันเกมอื่นเขาวะ เอ้า อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูดังไม่ถึง แล้วแม่งก็วิ่งได้แค่เนี้ยแล้วกูจะทำยังไง ตุนตุนตุน ตุนตุนตุนทำพี่อะไร ตุน
<laughs> ง่ายเกินไปเว้ย เฮ้ยเดินเดินเดินดิเดิน เดินออก มันไม่เดินนะปุ่มเดิน
จะกู
สติล ไอ้ห่าเอ
อืม้
ย ทำไมข้อมึงปุ่มเดินมันดีบอกว่าวิวทำไมของกูปุ่มเดินไม่ยังเล็กเลย
ของบุมยังใหญ่อ่ะ
ของกูโคตร
อืม
มึงปรับยังไงวะไอ้ห่า
ไม่ได้ปรับมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ อืมอืมอืม อืม
เชยกูรู้ละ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 
รู้เลย
กลับมาดิ กระโดดบล็อกกระโดดบล็อก เฮ้ยมึงมีเวลาถือบอลนะเว้ยมีเวลาถือบอลนะเว้ยกระโดดบล็อก
ตึง
เข้าไปดิ
เฮ้ยเฮียไม่ลงจริงเหรอเว้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เจอกูเอ้า
ไอ้เอ้ยดังไม่ถึงโอเคกูก็ยังได้อยู่เลย เอ้า
ตึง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 เอ้า คุย
อย่าเลยอย่าเลย <laughs> หยุดทำอะไรวะเพื่อน
เฮีย
เขาเรียกว่าไอคิวบาร์มันต่างกันไอ้น้อง นี่เป็นไง
เฮ้ย
นี่ไงได้เขาห่วงเป็นไงแล้วดูเอ้ย
จบแล้วเกมโคตรกากไอ้เหี้ย
เกมดีเกมดี
เหี้ยเลย เกมแล้วเงินเหี้ยนี่ทำมาซื้อเลยได้มั้ง
ซื้อกูว่าซื้อ skin ลูกบาสเชื่อกูวะ เฮ้ยกูเจอใครวะเฮ้ยมีคนมาต่อมึงดูมึงเชียร์กูเว้ยมึงเชียร์กู เชื่อกูต้องเจอกับพวกตึงแน่ๆเลย
เอาแล้ว
สบายสบายครับสบายครับ
ปัญญาอ่อนจัดเลยไอ้เหี้ยเล่นบาสในเกม
ทำแต้มชิวๆครับทำแต้มชิวๆเล่นกับเด็กก็อย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> เฮ้ยมันบุกเข้ามามันบุกเข้ามา เอาเฮ้ย กูโดน steal
เป็นเกมที่ดังไม่ง่ายกว่าชูดอีก
ดูมันดิดูมันดิกูตีนวิวมันดู มันดูทูกกูจัดเลยมันชูสาม นี่ไง ดูมันดิเฮ้ย เชียร์นี่เชียร์นี่ กันบล็อกบล็อกบล็อก เฮ้ย เฮ้ย กูโดนรับน้องเออ
โดนพอร์ตโอเวอร์
มันไม่ได้คอนเลยเว้ยเนี่ยโอ้โห
วิ่งเข้าไปชูดแต่นี่ เจชูดโอเวอร์
เสร็จกูละโอเคตากู ยิงสามไม่แม่นเว้ย เอาเฮ้ย จังเกอ เฮ้ย
เจอเป็นไงละมึง
จังเกอ
ตึงตึงตึง
เฮ้ย
ตึง
ไม่ไง steal กับ
ตึง
จังเกอ เฮ้ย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 これがうめえるなんだこれเชียนี่เชียนี่เฮ้ย จอกนะ ออก กูเตรียมแล้วมา เชียเอ้ยแม่งลองสตีลหลังกูこれがジャングだ
โดนโดน ตึงตึง
เฮ้ยเฮ้ย ดังวิน
ตึ๊ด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 
เฮ้ยเขาบอกวะ เป็นไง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  กระจอกเอ้ย
กูไม่ได้ดูไอ้เหี้ย
แล้วก็ทำเกิน
เกมแม่ง เกมกระจอก
จังคือ เกม21สินะไอ้น้อง
21 22เมื่อกี้22
เฮ้ย กูโดน steal กูโดน steal ไม่ไง
24ดิ
เฮ้ย แม่นจังวะ เอเดโด อิซาโดดี มาเลยมา เชี่ยมันลองเชิงกูวิวมันลองเชิงกู วิว
เจอตึงเจอตึงี
เช่ย ดูดิมันเดินช้าๆวิวมันเดินช้าๆค่อยๆเลี้ยงอะ ตรง
ว่ามันจะนี่แน่เลยชูสาว
ไม่ไงจะจูหรือจูหรือ อีกเกมเดียวเกมแล้วนะ เฮ้ยกูโดน steal เฉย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  เออเป็นไงแล้ว เฮ้ย กูว่ามันต้องไปซื้ออัตราลง3แต้มมาแน่ๆฮะ
กูว่าแน่ๆ
เชี่ยมันก็แม่นเกิน มาเจอกูหน่อยมาวิวมา ไอซุลีมาอิม
กูออกแล้วเกมโปก
อะไรวะโธ่อะไรของมึงอ่ะ จบเร็ว
เกมหก
แล้วมึงเล่นเกมอะไรมึงเล่นเกมอะไร
ไอเนี้ย กูว่า ไม่รู้รอมึงอยู่เนี่ยกูว่าแม่งไอ้นี่แน่เลย ชูมึงไม่สามารถชูสามแต้มได้เว้ยไอ้เหี้ยนั่นมันเวล8แต่มันชูสามแต้มได้อะ
อะไรวะเยียดเหรอเลซี่เหรอ
ไม่ กูว่ามันเวล8ไงแต่มึงแค่เวล1ชูสามแต้มไม่ได้
อาจจะไม่ได้แม่นเท่ามันใช่ไหม
เออ กูลองปรับแล้ว ความแรงในการชูได้แค่2แต้มไอ้เหี้ย
ฮะ
ว่ามันต้องปลด limit 3แต้มแล้วแน่เลยไอ้เหี้ยนั่นเออเปล่าวะ
จริงดูดิแม่งชูสามแต้มใส่กูรัวๆเลยมึงดูดิ
ส่งก็เป็น Roblox จริง
จริง สุดท้ายก็ไม่พ้นความ RPG เฮีย
ๆบาสเนี่ยนะ
ไอชิกูเดินไม่ได้เมื่อกี้นี้แม่ง steal บอลกูไปง่ายๆเลยฮะ โอเคขอบคุณมาก ไม่ไงการโต้คืนของกูไงสัส เอาเฮ้ยกูโดน steal ได้ไงวะเนี่ยจากระยะนั้นเนี่ยนะบ้าน่ะ เวอร์กันไปแล้วมึงเวอร์กันไปแล้ว
เจอตึงไง
โหอยากเล่นทีมเลยอะเอ้ยวิวมาเล่นต่อดิเล่นทีมกัน
กูเกลียดเกมกากไอ้เหี้ย
ยังไงวะมันโอ้โหกูโดนมันเล่นรัวๆเลย
<laughs>
Steal เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยสามแต้มแฟบนั่นไงไอ้เหี้ยจบยังเร็ว แฟบโอ้โหวิวมาเล่นกับกูก็มาเร็ว อาจจะเล่นจะเล่นเกมอะไรจะเล่นเกมอะไรจะเล่นเกมอะไร
เกมอะไร
เช่นเนี่ยแต่เค้กชกมวยไหม
อ้าวไอ้สัตว์มาดิ